จังหวัด ต้องเข้ามาเข้มงวดกับประเด็นนี้ กกต.จังหวัดควรจะต้องทำอะไรควรจะคอยสอดส่องกระบวนการฮั้วอย่าให้คนของพรรคการเมือง หลุดลอดเข้าไปง่ายๆหรือหลุดเข้าไปได้ให้น้อยที่สุดคนที่ออกมาท้วงติงเรื่องนี้มีหลายคน แต่สวสมชายเนี่ย ท่านบอกว่าการได้มาซึ่งสวที่บอกว่าผู้สมัครเลือกตัวเองก็ได้ไม่เลือกตัวเองก็ได้ จึงทำให้เกิดกระบวนการขนคน สองหมื่นห้าพัน คนที่คาดการว่าขนมาเพื่อใช้จ้างวานเกณฑ์มาเลือก ได้กระทำการเต็มที่แล้ว โดยกกต.ระดับอำเภอไม่ได้ตรวจสอบคุณสมบัติ และไม่ได้สอบประสบว่ามีประสบการณ์สิบปีจริงหรือเปล่า ฉะนั้น คนเหล่านี้